สิ้นสุดการรอคอย วงการบันเทิงฮือฮาส่งท้ายปีเมื่อคู่รักที่แฟนๆลุ้นกันมานานอย่างพระเอกมาดเข้ม ตุ้ยธีรพัฒน์ และนางเอกสาวตาคม พิงกี้สาวิกา ได้ฤกษ์เปิดตัวความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการแล้ว ช็อตเด็ดที่ทำเอาแฟนคลับยิ้มตามกันทั้งไทม์ไลน์เกิดขึ้นในงานวันคล้ายวันเกิดของน้องสาวหนุ่มตุ้ย ที่มีการโพสต์คลิปฉลองกันในครอบครัวอย่างอบอุ่น แต่ที่ทำเอาหลายคนโฟกัส ก็คือการปรากฏตัวของสาวพิงกี้ในเฟรมร่วมโต๊ะพร้อมหน้าพร้อมตากับหนุ่มตุ้ย และน้องไททัน ลูกชายเรียกได้ว่าเป็นการร่วมเฟรมออกสื่อครั้งแรกที่ชัดเจนที่สุดยืนยันสถานะคนพิเศษในครอบครัว หลังจากภาพนี้กลายเป็นไวรัลก็มีเสียงจากแม่เปียกป้าข้างบ้าน หรือกูรูวงในออกมาตอกย้ำความสัมพันธ์ของทั้งคู่อีกมุม โดยมาว่าทั้งสองคนคบหากันจริง และความสัมพันธ์นี้ยืนยาวมานานแล้ว วงในยังเผยไทม์ไลน์ความรักของทั้งคู่ว่าเริ่มต้นจากการเจอกันในกองถ่ายศรีอโยธยา แต่ในตอนนั้นฝ่ายชายยังไม่โสดจนกระทั่งหนุ่มตุ้ยได้เคลียร์สถานะตัวเองเรียบร้อยแล้ว ก็ได้โคจรกลับมาเจอกับพิงกี้อีกครั้งในกองถ่ายภาพยนตร์ทำให้ความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาขึ้น ที่สำคัญในช่วงที่สาวพิงกี้ต้องเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่เกี่ยวกับคดีความก็ได้หนุ่มตุ้ยนี่และที่คอยอยู่เคียงข้างให้การช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจสำคัญมา โดยตลอดจนกระทั่งฝ่ายหญิงผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้ทั้งคู่ จึงคบหาดูแลกันมาแบบเงียบๆ โดยมีคนในวงการรู้เพียงไม่กี่คน ส่วนประเด็นข่าวลือที่ว่าทั้งคู่เคยเลิกกันไปแล้วนั้นแหล่งข่าววงในยืนยันชัดเจนว่า ไม่เคยเลิกกัน ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจหรือผิดใจกันบ้างตามประสาคนคบกัน แต่ไม่ถึงขั้นสะบั้นรักแม้ กระทั่งตอนที่มีข่าวเลิกกันออกมาสาวพิงกี้ ก็ยังเคยส่งข้อความไปยืนยันกับคนใกล้ชิดว่ายังรักกันดีอยู่ สาเหตุที่ผ่านมาพิงกี้มักจะบอกสื่อว่าโสด นั้นก็เพราะเจ้าตัวไม่อยากให้ใครมาโฟกัส เรื่องความรักอยากใช้ชีวิตส่วนตัวแบบเงียบๆให้หัวใจเป็นสีชมพูเพียงแค่สองคนจนกระทั่งวันนี้ เมื่อทั้งคู่มั่นใจในความรักครั้งนี้แล้ว จึงได้เวลาเปิดตัวให้แฟนๆได้ร่วมยินดีอย่างเป็นทางการนั่นเอง ชมคลิปป้าวิว วิว